ว้ายหรือว่าครูพี่เสือจะ comeback แล้วคะ smell smell
She keep messing up.
ล่าสุดนะคะมีภาพหลุดออกมาว่าลิซ่าเนี่ยไปรายการช่วงเอเชียซีซั่นสองนะคะ ซึ่งรายการนี้มี mentor คนไทยนะคะ แล้วก็ถ่ายทำที่ประเทศไทย อย่างแบมแบมแล้วก็ยาย่านะคะ แล้วลิซ่านั้นไปทำอะไรที่นั่นคะ ไปเป็น guest หรือว่าไปโชว์เฉยๆคะ หรือว่าจะเป็น mentor อีกคนนึงคะ อันนี้ก็ไม่ทราบเลยนะคะ ดูจากลุคแล้วเนี่ยขอซูมก่อนนะคะ เออลุคนี้นะมีความแบบมัดผมครึ่งหัวนะคะ แล้วก็มีหน้าม้านะ ผมเนี่ยเป็นสีเดิมกับที่เดินพรมแดงนะคะ ข้างขวาเนี่ยประกบด้วยคุณ manager คนสวยนะคะ ก็คือพี่อลิสนะคะ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นคุณแนนนิสนะคะ เสื้อแดงถ้าจำไม่ผิดนะคะ ผมทองเสื้อแดงคนนี้น่าจะเป็นคุณแนนนิสนะคะ ดังนั้นถ้ามีสไตลิสต์มาด้วยเนี่ยแสดงว่าต้องแต่งตัวหรือว่ามีการโชว์อะไรหรือเปล่าลุคของลิซ่านะคะ เป็นเหมือนชุด เป็นเหมือนกางเกงหนังสีดำนะคะ ขายาวนะ แล้วท่อนบนเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็คือแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ แล้วข้างในเนี่ยดูดีๆนะคะ ก็จะเป็นเด็กนะคะ หลายร้อยชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะ น่าจะเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการช่วงของเอเชียเนาะ อุ๊ย เราต้องมาลุ้นแล้วค่ะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ลิซ่าเนี่ยถ่ายทำรายการนะคะ ไม่รู้ว่าจะ on air วันไหนนะทุกคนต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะคะ อุ๊ย แต่ลุคสวยจึ้งอยู่นะคะ ว่าไม่ได้ อาจจะไปโชว์หรือเปล่า หรือว่าไปแบบว่าโปรโมทซีรีส์หรือว่าอัลบั้มเต็มนะคะ ไม่รู้ว่าต้องรอดูค่ะว่า on air ช่วงไหนนะคะ อาจจะมี moment ของลิซ่ากับยาย่าลิซ่ากับแบมแบม หรือว่าลิซ่ากับคนไทยคนไหนก็ไม่ทราบนะคะ ดังนั้นรายการนี้ทุกคนต้องจับตาดูเลยนะคะ ว่าครูพี่เสือจะ comeback หรือไม่นะคะลิซ่าจะดุเด็กๆ หรือไม่คะต้องไปรอติดตามวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าลิซ่ามีเดินพรมแดงนะคะ อาจจะมีงานแถลงข่าวช่วงเช้าหรือไม่ต้องรอติดตามชมกันนะคะ เพราะว่าเดินพรมแดงเนี่ยตอนช่วงสี่โมงเย็นไปต้นไปนะคะ มารอลุ้นมารอชมลุคของลิซ่าว่าจะสวยจึ้งสู้ แอล เอ ได้หรือไม่ ไปแล้วค่ะวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ